ธรรมดานะมันเป็นมะนะมันสิตายเอาเด็ดมาไปแล้วนะ
อ๋อ คือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราเก็บ
เออมันเออ
ผลผลิตไปแล้วนี่
มันจะ
ไอตรงควันมันนี่มันจะตายใช่ไหมคะแต่สำหรับที่หลังจากที่เราลง
มันจะเออ มันจะตาย
ตามสูตรของทีมงานหนุ่ยเพื่อเกษตรที่เราแนะนำมันจะแตกยอดออกมาใหม่แบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม แตกดอกออกมาใหม่เนี่ย แตกดอกออกมาใหม่เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อืม
แบบนี้นะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ
แตกยอดออกมาออกใหม่
ฟื้นคืนชีพนะคะก็เรียกว่าฟื้นคืนชีพหลังจากที่เก็บผลผลิตไปแล้ว ก็ยังเก็บได้อีกนะคะ
ก็ฉีดโฟทีไปสองช้อน
อ่า ก็
อืม
ลงโฟทีกับอะมิโนไบโอเรสไปเรื่อยๆ แล้วก็จะแตกยอดขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคะ ยอดแทงออกมาเยอะมากละแต่อ่าพี่เนี่ยเก็บผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
คุณน้องก็กำลังออกมาใหม่อีกรอบเห็นไหมคะ เขาเรียกว่า คืนชีพนะคะ เป็นคุณสมบัติขอบคุณ
เป็นสาวใหม่
อ่า เป็นสาวใหม่ซิงซิงใหม่ขอบคุณพี่แก้วค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
อืม ค่ะ
หลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วนะคะ ก็จะแทงยอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือยอดใหม่นะคะ เหมือนกับแตกต้นใหม่ออกมาเลย เห็นไหมคะ ใครบอกว่าเก็บแล้วถั่วจะโทรม เก็บผลผลิต ก็ยังแตกยอดออกมาใหม่เรื่อยๆ มีดอกขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะคะ ยังเก็บต่อได้อีกค่ะ เห็นไหมคะ อยากได้ผลผลิตแบบนี้ติดต่อทีมงานหนุ่ยเพื่อนเกษตรนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ อันนี้คือ ถั่วที่เราเก็บผลผลิตแล้วเรามาตากแห้งเตรียมทำเมล็ดพันธุ์นะคะ เดี๋ยว ให้ดูกันว่า เม็ดสมบูรณ์ขนาดไหน อืม แบบนี้เลยนะคะ เม็ดใหญ่มาก เห็นไหมคะ อันนี้คือเม็ดถั่วที่สมบูรณ์นะคะ ครบเครื่องจบกระบวนการนะคะ เก็บผลผลิตแล้ว อันนี้ยังไม่แห้งนะคะ เพิ่งเก็บมาแล้วก็มาตาก เตรียมไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะคะ ดูนะคะ จะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์